ค่ะมื้อนี้นนทิยามีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขตำลาวของคุณอีทนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เพิ่นให้แบบนี้นะคะ ให้71 72 81 82นะคะ เลขล่างออก775ข้างล่างออก87นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดวันที่ 8 กันยายน 2568นะคะตำลาวของคุณอีทให้มาแล้วจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
คุณอีทสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
เห็นโทรมาก็เลยโทรกลับค่ะ
นี่
อ่า คะ มีแนวทางตำลาวใช่ไหมคะฮะ
วันนี้เรา วันนี้เรา
อ๋อวันนี้ตำลาววันที่8ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออโอเคโอเคนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว
ล่างใช่ไหมล่างใช่ไหมคุณอีท
ได้เดี๋ยว คือเน้นล่างกันบนค่ะ
อ่า
เน้นล่างกันบนนะ
เน้นล่าง กันบน
สัญญาณมันกำลังฟังคลิปแล้วมันเข้าในนี้มันเราตัดก่อนนะ
ฮะ
คลิปมันซ้อนกันหรอกค่ะ อ่าได้แล้ว เดี๋ยวนะ
มีสี่คู่เหมือนเดิมไหมคะ
อ๋อวันนี้มันเป็นเก้าคู่แต่เน้นล่างกันบนค่ะนนทิยา
ทำไมให้เพิ่มขึ้นมาเรื่อย
คือถ้าเราไปตัดออกมันเดี๋ยวมันจะเหมือนงวดที่แล้วไง มันจะเหมือนงวดที่แล้วแต่เราจะเน้นข้างล่างกันบน
ๆถ้าตัดออก
มันมีอยู่แค่เก้าหาง
กลัวกลัวตัดตัวที่ถูกออกใช่ไหม
ใช่ใช่เหมือนงวดที่แล้วตัดออกแต่เราไม่กล้าพูดน้องสาวบอกมันเยอะเกินถ้าเก้าหางมันเยอะเกินเอาไปแค่สี่หางแล้วกันเราก็เลยเอามาแค่สี่หางแต่มันบังเอิญไปตัดตัวออกแล้วงวดนี้มันก็เลยทำได้เก้าหางเลยไม่กล้าตัดเลยแต่ของเรามันจะเป็นสูตรล่างแต่เราให้กันบน
มันมีสองตัวอย่างเดียวหรือว่ามีสามมีสี่ตัวด้วย
อ๋อสองตัวอย่างเดียวค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
บนล่าง
ค่ะ
ลูดบนล่าง6 กับ 7
วิ่งรูด
ค่ะ
6กับ7 6กับ7นี่เน้นตัวไหนคะ
ค่ะแล้วก็จะ มันเด่นทั้งสองตัวค่ะเหมือนงวดที่แล้วมัน8 กับ 7น่ะเราจะไม่รู้จะเอาตัวไหนมันกอดคอกันมาเลยไง
วิ่งรูดบนล่าง6กับ7บนล่าง
ค่ะแล้วก็จับคู่06
06
07 08
07 08
16 17
16 17
18
18
26 27
26 27
แล้วก็28
28
ค่ะเน้นล่างกันบนนะ
เน้นตัวไหนคุณอีท
ไม่เน้นดีกว่านนทิยาคือ ควรเน้นแล้วมันไปออกไอตัวที่ไม่เน้นไงคือเอาเท่าๆกันแล้วกัน
มันมีหลักศูนย์ถ้าจะพูดตามจริงแล้วมันมีหลักศูนย์หลักหนึ่งหลักสองเนาะ
ค่ะมี0 1 2แล้วก็6 7 8
มี เดี๋ยวนะทวน แนวทางของคุณอีทตำรางวดวันที่
ค่ะ
8 กันยายน 2568 เน้นล่างกันบนวิ่งลูด
ค่ะ
6 กับ 7 สามารถวิ่งได้บนล่าง จับคู่
ค่ะ
06 07 08 16 17 18 26 27 28 ทั้งหมดทั้งมวล ไปกลับบนล่างใช่ไหมคะ
ค่ะแต่เน้นล่างกันบน
ค่ะ อ๋อ แต่เลขส่วนมากมันจะเข้าล่างใช่ไหม
เข้าล่างค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณอีทมากๆนะคะ ที่ให้แนวทางวันนี้ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของคุณอีทนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับคุณอีทนะคะ เป็นแนวทางตำลาววันที่ 8 นะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้ถ้านนทิยาจำบ่ผิดเป็น 71 72 81 82บ่เข้านะคะ ถ้าว่าให้วิ่งรูด 7 กับ 8 นะคะ มันก็ออก ถ้าจำบ่ผิดออก 775 แล้วก็ 87 ล่างนะคะ มันมาทั้งสองตัวนะคะ กอดข้อกันมานะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นก็ให้มา แบบนี้นะคะ ให้ซื้อบนซื้อล่างนะคะให้มา9ชุดนะคะ 06 07 08 16 17 18 26 27 28 นะคะ เป็นแนวทางตำลาวนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางตำลาวของคุณอีทนะคะ